พริกป่นบ่พอ
ของนอกพี่น้องของนอก
อู้หนังหนังหนัง
ของนอกคือหนังพี่น้องอืม
หางงัวเอาเพิ่นเอาหนังผมเอาเนื้อ อู้เป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนื้อเนื้อเนื้อในขามันในหางมันพี่น้อง
มักหนังพี่น้อง
อืม
โอ้
อืม ใหญ่เป็นหมักหนัง เอาดึงเอา
อืม อืม
โอ้บ่แม่นแล้วเนี่ย หนังตัวนี้ก็สิได้เด้เนี่ย เอาดึงเอาเลย
โอ้ มันของแท้ อืมว้าย
เอาเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับพี่อ้ายได้แม่ยังมานี่
มื้อนี้ได้
หางงัว
หางงัวพี่น้อง
โอ้เว้าเพื่อสิเว้าได้เนาะเป็นจังไดจุบๆเป็นหางงัว
หางงัวบักอย่างใหญ่พี่น้องโอ้ย อ่าเป็นหางงัวพี่น้องโอ้ย
ต้มเพียเอาเหนียว
ใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ยใส่กระเพีย
เอายกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งก่อนซั่นยกขึ้นยก
พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าแต่หางช้าง
โอ้ยซ้ำหางสร้างเลยพี่น้องโอ้ย
เอา
ใหญ่คัก
เอา
โอ้
ต้มต้มเพียเนาะ
แต่แซ่บต้มเพียโอ้
เอาโอ้ น้ำเพียได้พี่น้องอืม
น้ำเพียได้เนี่ย
มาฮ้อนๆเลยหดพี่อ้ายบ่ โอ้น้ำเพียเอา
มากับข้าวเหนียวพี่น้อง มากับข้าวเหนียวเก่าพี่น้อง
อืมน้ำเพียน้ำเพียน้ำเพีย
ข้าวเหนียว
ต้มเพียนี่
พี่น้องเอ้ย
บ่เคยพลาดเนาะ
อืม
แต่ว่าหางงัวบ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่อ้าย
โอ้ยโดนล่ะ ผักมีหลายแนวพี่น้องแตง
เอา
ผักบัว หอมปีพี่น้อง ผักชี
เอาเอาผักโหยน้ำแหน่หอมๆ
เออ ก็ดื่มกับแก่ข้าวกันตัวเอง
แม่นบ่
เออ
โอ้ หอมๆพี่น้อง
เห็นแล้วน้ำลายไหล
มีแจ่วแจ่ว
แก้วก็มีพี่น้องแก้วเพียแก้วเพียใส่บีบขมๆเลยพี่น้องขออนุญาตด้วยพี่น้อง
อืมแจ่วเพียเด้ แต่ผมมักนี่นำเหมือนจัง
อืม
หอมพริกป่น พี่อ้ายเพิ่นบ่ค่อยมักดอก
เออ
แต่ผมมักเอ้า พริกป่นบ่พอ
มันก็จิ
แจ่วเพียพร้อม
เอาเอาบ่แก่ข้าว
เอออังสั่นนี่แหมเออ
มาจะหน่อย
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
อืม
พี่อ้ายมันคือใจดีแท้เนาะ
มาพี่น้อง กับข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้อง
อ่า
ข้าวเหนียวหนึ่งก็นอนเลยพี่น้องเออ โอ้
มาโอ้
เอา
โอ้สดเพียก่อนล่ะ อืม
ข้าวเหนียวใส่ก่อน อ๋อศอกทั้งนี้ศอก
อ้า
เป็นหยัง
ฮ้อน
ฮ้อน มาก็หูละตัวก็หูตัวมันฮ้อน
โอ้เขาก็ฮ้อน อืมเขาก็ฮ้อน ไป โอ้ หางเด้อ อื้อหือหางงัวพี่น้อง
โอ้พี่น้อง โอ้ หนังมันหนังหางพี่น้องโอ้แซ่บเลย อืม แจ่วเพียขมๆ
อื้อหือ โอ้
โอ้
ของแท้
จางเปีย
เออหอมดีเนาะ
หอม
โอ้โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินหางวัว โอ้ โดนแล้วเด้ เนาะพี่อ้ายเนาะ อื้อหือ มาแบบฮ้อนๆหนังเปื่อยๆ
อืมเย็นไปเนาะ
อืมเออตัวเจ้าของ เอาเห็นมักหนังเอาบ่
เอามา
เอาปุ่นโอ้
หนังกันด้วย แซ่บ
ผมสิผมก็สิกินเนื้อล่ะผม <laughs> นี่แหละครับว่าหัวปลาโลด
ของนอก
มันว่าหัวปลาโลดกับพ่อเฒ่า โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน
กินของนอกพี่น้อง
อืม
ของนอกคือหนังงัว หางงัวพี่น้อง
อืมสดเปรี้ยวขม
อืมพี่น้องเว้ย
โอ้เราหมักหนังของเราอยู่ตัวนี้เออเอาสวกออกนะ
สุดยอดเลย หนังอืม ยันได้สอกขัดหลังไว้อยู่เลย
เออ <laughs> จังหวะที่เพิ่น จังหวะที่เพิ่นกินหนังเราแกะหนังให้เพิ่น เราก็กินเนื้อเนาะพี่น้อง แกะได้บ่พี่ใหญ่เอ้ามาแกะมั้ง
ได้
แกะออก เออฉีกออกเลย
อืม
โอ้ยพี่น้อง
ของนอกพี่น้องของนอก
อู้หนังหนังหนัง
ของนอกคือหนังพี่น้องอืม
หางวัวเอาเพิ่นเอาหนังผมเอาเนื้อ โอ้เป็นเส้นเป็นเส้นเลยเนื้อเนื้อเนื้อในขามันในหางมันพี่น้อง
มักหนังพี่น้อง
อืม
โอ้
อื้อหือ หอม
หนังมัน แซ่บ
มันออกมันๆพี่น้อง
อืม
แต่มันได้ความหอม ยังสดก็กี่เปียยังอือหือ เข้ากันเลย
อืม
ผู้ใดบ่เคยกินเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้เนี่ยแนะนำ แม่นบ่พี่ใหญ่
อืม
อื้อหือ อืม
ดูมันจะกินได้
หือ
ดูมันจะกินอืม
อืม เนี่ยมาแซวพร้อม โอ้
ดูจะกิน อืม
แต่ว่าหนังหอมมันมาพี่ใหญ่
หอม นุ่ม
โอ้กลืนเกือกเอือกเลยนี่เพิ่นเล่นหนังผมก็เล่นหมอลำโอ้บ่แม่นเล่นเนื้อ
เล่นของนอกพี่น้องเอ้ยของนอกคือหนัง
อืม
หนังจมหนังจม โอ้
อืม
กินเนี่ยมันเบิด กินเนี่ยมันทันได้ไหม เอากระดูกออก กระดูกมันออกกัน เนี่ย <coughs> เนี่ย กินหนังมันบาด ของแสบคือหนัง
คัดหลังไว้เถิดสวก
แมน
พี่น้องว่า มันนั่งกีดกันไปนั่งคือบ่นั่งห่างๆ คือบ่นั่งมุมใหม่เปลี่ยนหลายมุมแล้วพี่น้อง มันบ่ชัดต้องสิล่ะ ให้พี่น้องได้ คอมเมนต์มาพูดคุยนี่ล่ะ อืม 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 หลายเป็นมักหนัง เอาดึงเอา
อืม อืม
โอ้บ่แม่นแล้วเนี่ย หนังตัวนี้ก็สิได้เด้เนี่ย เอาดึงเอาเลย
โอ้ มันของแท้ อืมว้าย อืม
เอาเลย หางหาง พวกหนังพวกหาง เอ่อหนังหนังหรือหางเนี่ยมองหางสุดมันสิเสียบแม่นบ่พี่ใหญ่
อืม
จะกินกระดูกเลย
แซ่บ
จงไว้เด็กหน่อยผมหน่อยได้เด็กหน่อยผมมีหกตัวผมเนี่ย
กระดูกมันได้
กระดูกมัน อยากพี่ใหญ่กินหมด
อืม เอาให้ลูกน้อง ก็แซ่บเลย หนังมันนะ หนังหนุ่มเลย
ลูกน้องเลี้ยงไว้หกตัวพี่น้องฝาบ้าน
อืม
เดี๋ยวนี้โตเป็นหนุ่มนะ
โอ้หนังสอนทั้งไตพี่ก็นี่พี่พี่
หืม
หนังสอนนี่ทั้งไต
โอ้
อืมของแถมต้องอยู่จังสีตัวนี้
อืม
พี่น้องเอ้ย
หัวมันนังสิบ่จ้างเด้อหมอลำ
เอาคนละหนัง
บ่ <laughs> ว่าตั้งต้นพึ่งงูนะ
อืม
อืม เพิ่นเอาหนังผมก็เอาเนื้อแล้ว แต่มันฮ้อนพี่น้อง แต่เออ
พี่น้องเอ้ย
มีคอมเมนต์ว่ามันฮ้อนคือบ่รอมันเย็นจังกินพี่ใหญ่คิดว่าไง
คันกินเย็นบ่แซ่บพี่น้อง
อืมแม่น กินหยังก็ซ่างเนาะพี่ใหญ่เนาะ
อืม กินเย็นบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆ
กับข้าวเนี่ย กับข้าวถ้ามันต้องร้อนเนี่ย ถ้าต้องผ่านกรรมวิธีให้มันสุกเนี่ยมันต้องกินร้อนๆจั่งแซ่บ บ่แม่นว่า ขนมหวานเย็นๆไปกินร้อนบ่แม่นเด้อ
อืมเนี่ยหนัง หนังหนังหนัง
ผ้าป่า ปีนี้นี่สิเสนอให้เขาเอาหนังบ่เอาหมอลำดอกพี่ใหญ่มักหนัง แม่นบ่
เอานั่งก็นอนอยู่เฮียนแล้วเนาะ
เอ้าว่ามักหนัง
คนละหนัง
อ๋อตัวนั้นมันหนังภาพยนตร์ตัวนี้มันหนังงัว
หนังวัว
อ๋อ แห่งหนังในหางมันยังแซ่บเนาะ
อืมโอ้สุดยอดเลย อืม
อืม อื้อหือ เป็นขวบเป็นขวบตัว อืม นี่มันอยู่พี่น้อง
อืม
แต่มันเป็นผดหอมเลย
อืม หนังข่อยหนังข่อย อืม
โอ้ หนังข่อย ยังจ้องไปนำนะ
จองไว้น้ำมันนอนหนัง
เออเอาบ่ยานดอก เอาละตับล่ะตับกับหนังมันยังแซ่บ หืม
ทำกัน
สำคัญ
อืม
วิลีนะ
อืม
โอ้ งานมันนั่นกินกุ้งยังว่าตับ
แท้ๆกันแกงใส่ผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
โอ้แกงใส่อย่างอื่นบ่ได้
อืม
มื้อนั้นกินกุ้งอันนั้นว่ากุ้งแซ่บเพิ่นยังยกให้ตับเด้ มื้อนี้ เพิ่นบ่ยกให้ตับเพิ่นว่าส่ำกันเพิ่นน่ะ คือมันมีไขมันอยู่พี่น้องแต่ว่ามันสิหอมแต่หากสิพยายามบ่บ่กินไขมัน อืม
อืม หนังเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หนังเป็นโตเลย
หนังจบแล้วบ่ โอ้แต่ น้ำเพียแซ่บไหม อื้อหือ
จะกินกระดูกมันนะ
<laughs> มื้อนี้กินหางงัวเลยพี่น้อง ตากล้องเพิ่นถ่ายหางงัวไว้มาเพิ่นมาถ่ายหำงัว หำงัวบ่มีมื้อนี้ เพิ่นยังเก่งขาดเป้ามั้งคือ กินหางเด้อกินหางบ่ได้กินหำ อืม
แซ่บเนาะหนังมันนะ
เนื้อก็แซ่บ แต่ข้อเสียคือ มันเหนียว หลายอย่างเฮ็ดให้เราแบบ หยิบนั่นหยิบนี่ยาก
มันแซ่บอยู่กับผู้หมัก
ๆแม่น เดี๋ยว เอาสิบ่ เอาหนังงัวทั้งผืนเลยมาต้ม เอาบ่กินบ่สิต้มหนังงัวให้ หนังงัวแบบนั้นก็บ่แซ่บคือหนังในหางมันเนาะ
แม่น หนังหางมัน หอม
แล้วมันก็สิไวกว่าเนาะ โอ้ตัวนี้มีแต่ไข นี่
หนังเป็นโตมันต้องแกงแต่ผักขี้เหล็กเนาะ
เดี๋ยว เอาไข่เนี่ยไว้ให้ลูกน้อง ถามว่ากินได้บ่กินได้ดอกพี่น้องแต่ว่า มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าให้ดูแลสุขภาพไอ้ตัวใดเป็นไขมันก็อย่าไปกินมันเอาไว้ให้ลูกน้องเลี้ยงลูกน้องไว้ได้ตัวอยู่ กระดูกตัวนี้นี่พี่อ้ายเพิ่นก็ทักว่า กินกระดูกได้บ่
อ๋อ
หึ
เอาไว้ให้ลูกน้องนะ
นั่นจั่งซั้นตั่ว <laughs> เอาเนื้อมันเนี่ยแกะเนื้อออก อื้อหือสดน้ำแล้วมีเลอมีนี่ อื้อหือ เอา บ่กินอีหลีนะเนื้อมัน นี่ตัวนี้เป็นไขมันก็เอาออก ตลาดอยู่ตัว เอาผมกินเนี่ยมัน โอ้มันจัดหนังจนหมดเป็นบ่กินเลย โอ้
แซ่บบ่
เดี๋ยวเรากินเดี๋ยวนะเอาสิหัว เช็ดปาก
โดน โดนกินทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
เอาเนี่ย
อันนั้นอยากเลอะได้จังไรพี่น้อง
ครับธรรมดาล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยัง ของแซ่บ
ที่ใส่มือใส่บ่ได้ค่อยได้ใส่ช้อนกินเนี่ยใส่มือหยิบนี่เพราะว่า อาหารบางชิ้นเนี่ยเอาช้อนตักเลยก็บ่ได้ติดกระดูกเนาะ
เออมันกินบ่แซ่บกินซ้อนพี่น้อง
ก็เอาตามมุมบ้านๆเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเถอะมันก็มีเลอะมีหยังบ้างเนาะในของมันเหนียว
แม่น มันเหนียวพี่น้อง
งั้นตัวนี้จัดเป็น หางงัวเนาะ
เออสุปหางอันต้ม
ต้มเพี้ย
ต้มเพี้ยหางงัวพี่น้องเอ้ย
ต้มเพี้ยหางงัว แต่หางงัวบ่ได้บ่ได้จัดนานล่ะหลายเดือนเลยล่ะ
สุดยอดเลย แม่น โดนเลยพี่น้อง
อาจจะอาจจะเป็นปีบางสิบ่ได้กินหางงัวเลยเนาะ
อืม
มาจัดมื้อนี้เป็นไง
โอ้แซ่บ
แซ่บเลยเนาะ
โดนๆกินเทียแซ่บ
แซ่บอีหลีพี่น้องเมนูเมนูนี้นี่แนะนำเด้อไปต้มเพี้ยแบบนี้หอมแซ่บ
โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
เนื้อเนื้อมันก็แซ่บหนังมันก็แซ่บ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ คลิปนี้ตั้งใจเอามาสู่พี่น้องนะครับถ้าพี่น้องชอบอีหลีนี่ก็ขอบคุณที่พี่น้อง ให้การสนับสนุนนะครับ ขอบคุณที่พี่น้องให้การติดตาม ขอบคุณขอบคุณหลายๆอย่างที่พี่น้อง อ่า อ่าเขาเอิ้นหยังนะให้การสนับสนุนน่ะนะเออ
เออให้การสนับสนุนพี่น้อง
เออโอ้นุนนุนนุน
ให้การสนับสนุน
อ่าโดนแล้วเนาะตั้งแต่คลิปมา
เออโดนแล้วพี่น้องเออตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา
ครับก็มีนี่แหละตอบแทนก็คือที่หาของหากินอย่างอย่างหางนี่ก็ถือว่าหายากมันก็มีตัวเดียวกับมีตัวอันเดียวกัน
เออ หายากอยู่พี่น้อง แม่นพี่น้อง
ตัวหนึ่งมีหาง
เออ
ครับก็ที่สรรหามาสู่พี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้
อ่ะคลิปนี้ขอไว้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ